สวัสดีค่ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ วิทยุจอ แอนดรอย ในการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กับวิทยุรถยนต์แล้วก็มือถือของเรานะคะ เข้าไปที่คำว่าบลูทูธนะคะ ก็ในแต่ละรุ่นนะคะ มันจะมีรูปเฟืองเนาะ อย่างตัวนี้เขาจะใช้ชื่อคำว่า Car Kit Link นะคะ ในมือถือของเราอะค่ะ ก็คือให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ เลือกคำว่าบลูทูธแล้วก็กดเปิดค่ะ อันนี้เขาก็จะหาชื่อเจอนะคะ Car Kit Link แล้วก็จะถามรหัสพินครั้งแรกนะคะ ซึ่งก็คือ ศูนย์สี่ ตัวที่อยู่บนหน้าจอ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ แล้วกดจับคู่นะคะ หลังจากที่จับคู่แล้วเนี่ย บนมือถือเราจะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็สามารถฟังเพลงนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดตัวสมุดโทรศัพท์นะคะ อย่างอันนี้สมุดโทรศัพท์เนี่ย เราสามารถซิงค์ข้อมูลนะคะ ดาวน์โหลดข้อมูลตัวสมุดโทรศัพท์รายชื่อเพื่อนๆเราที่อยู่ในโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะ ก็ถ้าเรามีตัวสมุดโทรศัพท์ในนี้นะคะ ก็จะมีรายชื่อขึ้นมา หรือว่าถ้าจะเล่นเพลงนะคะ ก็สามารถเข้าไปเล่นในโหมดของ Bluetooth Audio ได้ค่ะ